สามข้อแล้วมันก็
สวัสดีค่ะ วันนี้
เวลานั่น
จ๊ะจ๋า
ถ้าสังกะสี
จะมานำเสนอ
นี่ก็ มันก็
อาหาร ที่อยู่ในสำรับกับข้าวของเราทุกๆวันเนาะ เป็นน้ำพริกนะ เป็นน้ำพริกผัด น้ำพริกปลาย่าง
ลองเปิดนู้นเราลง
วันนี้หิวมาก นะ วันนี้หิวจังเลย
แต่ยายมันจะไป
อยากจะ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน นี่หมู สามชั้น อร่อยมาก จกเข้าไปเลยเพื่อนจกไปเลย เข้ากันมาก อร่อยมาก มีน้ำพริกผัด น้ำพริกผัดน้ำพริกปลาย่าง ถุงละครึ่งกิโลนะเพื่อนนะ ถุงละครึ่งกิโล ถุงครึ่งกิโลอร่อยมากเพื่อนนี่หมูทอดหมูกรอบ อร่อย อร่อยมาก พริกผัดหมูนะพริกผัดหมู ครึ่งกิโล150นะครึ่งกิโล150ทำใหม่ๆเลยแล้วร้อน นี่ปลาย่าง น้ำพริกผัดปลาย่างนะ ครึ่งกิโลเหมือนกัน ครึ่งกิโล200ครึ่งกิโล200นะคะ ทำเองกับมือ ใหม่ๆแล้วร้อนเลยจ้ะ อยากชวนเพื่อนกิน มามีจิ้มกับน้ำพริกได้ทุกอย่างเลยนะถ้าเพื่อนอยากลองนะอันนี้ หน่อไม้ โอ้ยอร่อยมากเพื่อน หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม เพื่อนอยากกินกับผักอะไรนะเลือกกันเลย อร่อยทุกผัก จิ้มกับผักอะไรอร่อยทุกอย่าง นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอัญชัน อร่อยมาก จะกินกับข้าวสวยก็ได้อร่อย
จะต่อนะสายยาง
อร่อยมาก
ยางมาแล้วแต่ แล้วไอ้ที่กองเขา อะไรเขาจะเอาน้ำไหน
อร่อย
น้ำเนี่ย ต่อ
พริกผัดหมูนะผัดหมู
แกเขาก็มี อยากทอด
อร่อย อยากเพื่อนลองนะลอง ทำเองกับมือล้วนๆทุกอย่าง
แก
ใครอยากลองนะ อร่อยมากเลย แล้วแต่เพื่อนจะกินอ่ะกินกับผักอะไรก็ได้ นี่มีหลายผักมาก นี่แตงกวา แตงกวา อร่อยมาก อร่อยเลย ไม่ช่วยลอง อย่าลืมนะ นี่ทำเองนะจ๋าทำเองเลยนะ อร่อยมากเพื่อน อยากให้เพื่อนได้ลอง อันนี้ขนุนนะคุณหนุนนะเพื่อน อันนี้เป็น ขนุนอ่อน กินกับน้ำพริกก็อร่อยเพื่อนเอ้ยนี่อยากจะพูดเลยอร่อยแท้ๆนี่ อร่อย ข้าวเหนียวเพื่อนข้าวเหนียว ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเพื่อนนะ ปลาย่างนะเพื่อนนะปลาย่างครึ่งกิโล200 200นะ ส่วนผัดหมูนี่นะ150ครึ่งกิโล นะ ผัดหมูนี่จะออกสามรส ออกสามรสนิดนึงนะ แต่ก็จะไม่หวานมากนะ จะไม่หวานมาก ชอบแบบไหนนะเพื่อนนะชอบแบบไหนสั่งได้เลย ส่งด่วนจีให้ พรุ่งนี้ก็ได้กินละ กินกับอะไรก็อร่อยนะน้ำพริกเรานะ ใครสนใจสั่งได้เลยจ๊ะจ๋าส่งด่วนให้เลย กินกับอะไรก็อร่อย กินกับใครก็อร่อย นะ อยากให้เพื่อนลองดู ลองชิม กับหมูนี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลย กับหมู หมูทอดกรอบ หมูทอดกรอบนะ หมูทอดกรอบ อร่อยมากเพื่อน นี่คำโตๆเลยเพื่อนคำโตๆเลย คำโตๆเลยเพื่อนนะนี่ โอ้โห อร่อยมาก อยากให้เพื่อนลองมากๆเลย เดี๋ยวส่งฟรีส่งด่วนให้เลย นะเพื่อนนะ นี่ผัดหมูกับพริกปลาย่าง